ปัญหายิงประตูไม่ได้ของคุณจะหมดไป ถ้ามีกองหน้า สิบ คน
Una danza que yo no conozco, pero como quiera quiero bailarla. Caminar en la arena.
ช่องอื่นแม่งเล่นอย่างเก่ง ช่องกูแม่งตลกชิบหาย ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ก็คลิปนี้ครับ จะเอากองหน้าจากพรีเมียร์ลีกทั้ง สิบ สโมสรนะ มาเล่นในทีมเดียวกันนะ มาดูว่าแม่งจะเก่งสักแค่ไหนนะ คนแรกนะครับ นิโคลัส แจ็คสันนะครับ จากเชลซีนะครับ แล้วก็คนที่สองนะครับ เออร์ลิง วอลฮาแลนด์จากแมนซิตี้ครับ แล้วก็คนที่สามนะครับ อีซักจากนิวคาสเซิลนะ โอเค แล้วก็คนที่สี่นะครับ ริชาร์ลิสันจากทอตแนมฮอสเปอร์นะครับ แล้วก็คนที่เท่าไหร่แล้ว คนที่ห้านะครับ ดาวินนูเยสจากลิเวอร์พูล แล้วก็คนที่หกนะครับ ฮอยลุนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายนะ เป็นกาเบรียลเจซุสนะครับ จากอาร์เซนอล แล้วก็เซนเตอร์ตัวแรกนะครับ วิสกา วิ วิส วิสกา วิสซาหรือเปล่า เออ วิสซาจาก อ่า เบนฟอร์ดนะครับ แล้วก็วัตกินนะครับ จากแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็แบ็คขวาเป็นเจ้าเปโด จากอะไรวะ จากไบรตันนะครับ แล้วก็ตัวแบกของเรานะครับ ในเกมนี้เป็นเอิร์ธวินวันเดอร์ซานะ โอเค ก็จะมีตัวเดียวนี่แหละนะครับ ที่แบบพอที่จะแบกทีมได้นะครับ โอเค ก็เราจะเอาทีมนี้นะ ไปกดนะครับ ไปกด อ่า ไม่ได้กดแรงนะ ไปกดเล่นกับแรงหนึ่งล้านนะ โอเค ก็มาดูนะครับว่า อะไรวะ full team กองหน้าพรีเมียร์ลีกสิบตัวนะครับ มันจะสู้เขาได้หรือเปล่านะ ก็คลิปดีๆไม่รู้จักทำนะครับ ทำคลิปแบบเออๆนะ ก็ทำให้มีคนดูก็เก็บไว้ดูเองนะครับ โอเค มาก็กดมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ทีมผมวีแกนแอตเลติกนะ ก็อดีตแชมป์ เอฟ เอ ครับนะ เออ โอเค ก็เดินมาลงสนามแล้วนะครับ นี่ก็ทีมผมนะครับ มาใน สี่สองสี่ นะ ในเสียซี่ของวีแกนนะครับ แล้วก็ทีมเขานะครับ สี่สามสาม โฮลดิ้งนะครับ หัวหอกเป็นใครไม่รู้นะ มี มี อ่า โรบินโญ่หรือเปล่า เออ มัน มันชื่อว่าอะไรวะ เออ ริวาโด เออ ริวาโด โอเค มา ก็ทีมเรามันมีแต่กองหน้าอย่างแล้ว มัน มันต้องแบบยิงอยู่แล้วนะครับ โอเค มา ริชาร์ลิสัน ริชาร์ลิสัน พาบอลขึ้นมา ยังไง ริชาร์ลิสัน ให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ยังไง ฮาแลนด์เห็นนูเยส นูเยสแล้วยังไง นูเยสยังได้อยู่ นูเยสเห็นนิโคลัส นิโคลัสแจ็คสันปั่นโค้งโค้ง ก็มาดี ทักทายครั้งแรกก็เป็นประตูแล้วนะครับ จากนิโคลัสแจ็คสันนะครับ เชลซีส่งเข้าประกวดนะ จังหวะนี้แบบนูเยสเห็นเพื่อนรักแล้วนะ เออลิเวอร์พูลกับเชลซีมันเพื่อนรักกันแล้วก็ส่งแล้วก็ปั่นโค้งๆเลยนะ นำไปก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ จากนิโคลัสแจ็คสันนะ โอ้โห เด็กเชลซีว่าไงวะ โอเค นำ หนึ่งศูนย์ จากนาทีที่แปดนะ โอเคมา ทีมเขาบุกขึ้นมาในที่คูโบ คูโบ อ่า ลูเล็กไปหนึ่งที คูโบยังได้อยู่ คูโบยังเลี้ยงไม่จ่าย คูโบยังไง คูโบ คูโบยังเลี้ยงอยู่ไม่จ่าย ไอ้คูโบ คูโบ กูจะเข้าบอลละ โอเค จ่ายมา มาที่กุลิต กุลิตเล่นบอลหนึ่งที แล้วก็ยิงเข้าไป โอเค ยังได้อยู่นะ โอเค เป็นการตั้งเตะของวีแกน มาที่เจ้าเปโด เจ้าเปโดที่ฮอยลุน ฮอยลุนส่งมาให้ริชาร์ลิสัน ริชาร์ลิสันยังไงคือที่ฮอยลุน มาฝากที่อิสัก อิสักมาที่ดาวินนูเยส ออกซ้ายมาให้นิโคลัสแจ็คสัน อืม จะตอกไข่ไม่ดีนะ โอเค เป็นการสวนกลับของทีมเขาคูโบ มาที่ เอ้า ใครลุดกุลิต กุลิตยังไง กุลิตรอเพื่อนแล้วก็ส่งให้บัสซ่า บัสซ่านี่คูโบ อุ้ย กระแทกหนึ่งทีแล้วยังไง อืม กาเบรียลเจซุสไปกระแทกนะ แล้วก็ได้ฟาวมานะ วิซาไปเปิดบอลขึ้นมา มาที่ดูเยส โอ้โห บอลไม่ถึงนูเยสว่ะ โอเค นูเยสกระแทก นูเยสกระแทก โอเค ได้อยู่ จังหวะนี้ออกมา โอ้โห เอ้ย บุกมาแล้วว่ะ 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 ของเบนฟอร์ดนะ เปิดจังหวะนี้ เปิดออกมา โค้งๆ โอเค ยังได้อยู่ นิโคลาแจ็คสัน โอเค มาที่กาเบรียลเจซุส กาเบรียลเจซุสไหลมา นิโคลาแจ็คสัน แจ็คสันยังไง แจ็คสันไปไม่ได้ โค้งกลับมา แจ็คสัน แจ็คสันฝากมาที่ อ่า วัต วัตกิน ฮอลุน อ่า อี ไอ มาที่ลิ ริชาร์ลิสัน ริชาร์ลิสันยังไง ริชาร์ลิสันฝากให้ฮอลุน มาที่ริชาร์ลิสันอีกครั้ง แล้วก็เปิดไป อีสักมง เรียบร้อย ยังไงวะ ยังไงวะ เฮ้ย นี่มันเล่นดีจริงๆเลยวะ เฮ้ย กองหน้าพรีเมียร์ลีกนี่มันเก่งทุกคนเลยวะ เฮ้ย เอาวะ จังหวะนี้ริชาร์ลิสันเปิดให้อีสักแล้วก็โหม่งเข้านิ่มๆเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย มัน ทำไมมัน ทำไมมันดีขนาดนี้วะนี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่แม่งกูกองหน้าแบบ สิบคนเลยนะ เฮ้ย ถล่มประตูไปเลยนะ สองศูนย์นะ โอเค ที่ฟิมปอง โอเค ก็จบกันไปแล้วนะ ครึ่งแรกนำไป สองศูนย์ นะ ทีมเขาก็มีโอกาสได้บุกนะ แต่ว่าทีมผมมันแบบกองหน้าเยอะไง กองหน้าเยอะมันต้องแบบได้บุกอยู่แล้วครับ โอเค มา มาที่ครึ่งสอง บอลอยู่ที่ อ่าใครวะ มาเลนี่ มาเลนี่มาให้กับ ริวาโดริวาโดคืนให้เอ้ยต่อไข่หนึ่งทียังไงต่อไข่ผ่านมาแล้วก็โอเคได้อยู่ฮอยลุนฮอยลุนสกัดไม่ได้ที่เจ้าเปโดเจ้าเปโดเจ้าเปโดจะสกัดโอ้โหแม่งเล่นเท่นท่าเล่น skill โหดเลยว่ะจังหวะนี้กูสกัดโอ้โหไม่ได้ไอ้เหี้ยยังไงโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่ง กระแทกไม่เข้าเลยนะ เมื่อกี้เหมือนดูเย็ดกระแทกนะแต่ว่ากระแทกไม่เข้านะ นี่จังหวะนี้แบบ เอ้ยไม่ใช่ว่ะไอ้ฮอยลุนมันกระแทกนะ แต่แบบกระแทกไม่ได้นะครับก็แบบ ก็เสียไปนะนักเตะมัน ไม่เก่งนะมันเป็นกองหน้ามันกระแทกไม่ได้นะแต่มันไม่ใช่เหตุผลของเราที่จะแพ้ในวันนี้นะ จังวันนี้เราต้องชนะวะริชาร์ลิสัน ที่เจ้าเปโด เจ้าเปโดยังไง โอเคเจ้าเปโดยังได้อยู่มาที่ฮอยลุนฮอยลุนใส่มาให้ โอ้โห ฮาแลนด์จะแบบ จะส่งไขว้ให้นะไม่ได้วะ อ่ะเป็นการบุกขึ้นมาของ เบนฟอร์ดเบนฟอร์ดพาบอลขึ้นมายังได้อยู่ต่อใครหนึ่งทียังไงยังไงโอ้โหแม่งวิ่งยังเร็วว่ะยังไงยังไงโอ้ยกูกูจะแทกกูจะแทกโอ้โหแม่งหลุดมาอีกแล้วจังหวะยิงอื้อหือ แม่งโคตรแบกเลยวันเดวันเดซา ไอ้เหี้ยวันเดซาเซฟสองลูกแหละ โอเคเปิดมาจังหวะนี้ริชาร์ลิสันเปิดออกไปเคลียร์ออกไปโอ้โหแม่งบอลยังอยู่ที่เขาอะมาที่คูโบคูโบเลนบนที่โอเคมาได้อยู่ อือหือไอ้แจ็คสัน ไม่ได้ว่ะริวาโด มาที่กับคูโบคูโบเขามาให้กุลุตกุลิตโอเคได้อยู่โอเคเคลียร์ออกไป มาที่ฮอยลุนฮอยลุนฝากให้นิโคลัสแจ็คสันแจ็คสันแจ็คสันยังไงแจ็คสันแจ็คสันเป็นเพื่อนแจ็คสันยังไง เปิดออกมาแจ็คสันเห็นดูเย็ดดูเย็ดได้แจ็คสันแจ็คสันแจ็คสันเปิดโค้งโค้ง ไม่เข้าทำไมมันปั่นเบาจังวะนะเป็นการสวนกลับของเขานะริวาโดริวาโดมาให้บาซ่า โอเคออกขวามาให้คูโบมาที่กุลลิตกุลลิต fake shot ทันทียังได้อยู่โอเค เป็นการโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งบุกอีกแล้วยังได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้โหจะยิงเลยจะยิงอีกแล้วโอเค ก็ ก็หมดเวลาแล้วนะแล้วก็เตะออกไปเลยนะครับก็เป็นไงบ้างครับแบบ รวมพลกองหน้าแล้วกดเยี่ยมมาหนึ่งทีนะเราก็แบบสติกเกอร์ทักทายเขานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับแบบรวมพลกองหน้าจากพรีเมียร์ลีกนะครับใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ